เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะ เช้านี้ทำไมกล้องเป็นยัง เคลียร์พื้นที่ครับเช้านี้ แต่น้อยไม่ไหวแล้วเกาเข้านะครับ เกามาเมื่อคืนจะไม่เกามาได้ นี่เกา เอ๊ะ มันไม่ชัดเพราะอะไรอากาศหรืออะไร กล้อง ช่วยให้ผู้ช่วยจัดการ เกามาแต่คืนเลย ตื่นมาเดินไม่ได้ฮะ เจ็บ เย็นค่อยไปหาอาหารเนาะ เก็บก้อนเก็บเก็บ เก็บอาหารเบ็ดก่อน <laughs> ตัก ตักใส่เข่งก่อน เอ๊ะอืม แล้วทำไม มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย กล่องมันไม่ชัด แสงอะไรจะออกไง อืม ชนหลังคา ให้มันอยู่ว่าชนหลังคาพัง หลุดเลย เก็บเก็บเก็บ อืม มันจะเต็มเลยบน นอนเที่ยงคืนเมื่อคืน เข้ามาดูคือนอน ตอนเที่ยงคืน ชีเปียก ดินนั่นน่ะ ตุบ คนหนึ่งเอาออกคนหนึ่งเอาเข้า เอาแถวขาดูคนอื่น เดี๋ยวจะได้ขยับมานี่ เบน เอาอะ โอ้ย มาย้ายน้ำก่อน โอ้ย อืม เขายัง ก้อนดินขรุขระยังมาเหยียบจูโดนขาอีก อืม หยุดหยุดหยุดปิดน้ำก่อน ก็ย้าย เดือนเมษาได้ละกินกินทัน ขึ้นไม่ทันแล้วยา พอฝนมากินไม่ทันอีก เอา ยายยายยายอุ้ยลื่นลื่น โอ้ หืมขายังไม่ดีเลย ไป ขยับไปอีก ตรงนี้แหละ ขี่รถเลาะบ้านนะครับผม มาได้ขนุนครับ ไปฝากลี่สุกแล้วสุกแล้วขนุนหอมแล้ว ได้ขนุนไปฝากลี่ คุณตาให้ขนุน นู่นต้นอยู่นู่นนะครับ จะให้ต้นกล้วยตรงนี้ด้วยนะฮะต้นกล้วย เดี๋ยวบ่ายๆมาเอาต้นกล้วยอีก ขอ กินยาให้เกา หายปวดเกาสักนิดก่อน บ่ายๆจะมาเอา ต้นกล้วยนะครับ ไป ไปชิมก่อน เลาะบ้านได้ขนุนมาฝาก อ่ะ ไปชิมก่อนชิมก่อน อืมขา เงาทอดเลยเนาะ ภาพมันถึงออกมาเป็นยังไง เดี๋ยว ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปาดก่อน ข้างในมัน เอา หยิบดู อืม อืม บกมีขี้เหล่าบกมีขี้เมา อ่า อะไรก็ได้อร่อยหมดหวานหมดฉ่ำหมดลี่ ทุเรียนไม่ได้กินหรอกแพง กินขนุนไปก่อน อืม เดี๋ยวเอาลงไว้ เอาลงไว้เดี๋ยวเติมเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆให้กินไปเรื่อยๆ เอออาหารตอน เช้าก็มีแค่นี้ บ่ายค่อยหากินยารักษาเกาไปก่อน อ่ะเปิดกระโปรง โอ้ ตา ได้สตาร์ท สตาร์ทไม่ขึ้น เอ๊ะเช้ายังเปิดได้เออนะ เออ เคาะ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 โอ้ยได้สตาร์ทคือสลบอยู่สิอีกเนาะมันนี้เนาะ ได้ยาเต็มรถแล้ว พอ เอ๊ะ เขาเล่งไว้เหยียบ เออ แดงเอ้ยยาเลย ถึงบ้านก็เด้อ มาตัดหญ้าต่อยามบ่ายครับผม รถสตาร์ทดันไม่ ได้สตาร์ทสลบอีกแล้ว ต้องเคาะอยู่เรื่อย มาคนเดียวไงเนี่ยไม่ได้ โอ้ ยาตัดอีก สองสามรถก็น่าจะหมดแล้วนะครับแปลงนี้หมด ต้องจ่ายค่ายาไปอีกพันสอง เดี๋ยวเราก็ไปเอาต้นกล้วยต่อข้างหน้า ตรงที่เอาขนุนเมื่อเช้านี่แกให้มาเอาต้นกล้วยไป เดินทาง อ่ะใส่เลยใส่เลย หมดน้ำมันหมดน้ำมันกลางทาง อืม สตาร์ทมาติดเคาะแล้วเคาะอีก มาหมดน้ำมันอีกสินี่ หมดน้ำมัน
ได้เลย
หมดเติมอีกขวดไหนอีกขวด
สองขวดนะ โซล่าฮาเบซิน
<laughs> แล้วก็เติมไปเถอะ
โซล่าฮาเบซิน
โอ้ ตัดหญ้าเสร็จขึ้นมาได้นิดเดียวน้ำมันหมดดีไม่หมดตรงกระทับถนนตรงนั้นเนาะ ยุ่งเลย มาเจ๊กไอ้ปั๊มตัวนี้อีก ปิดประตู ปั๊ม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  จะไปเอาต้นกล้วยต่อด้วยโอ้ยไหวไหมไปต่อได้ดื้อ ตัด <laughs> ต้นกล้วยเพิ่มนะครับผม ได้แล้วได้แล้วเรียบร้อย <laughs> นี่โคน กล้วยน้ำว้าด้วยกล้วยน้ำว้าอย่างดีเลยนะครับ นี่กล้วยน้ำว้า อีกแป้งหนึ่งเป็นกล้วยส้มกล้วยส้มนะ ช้างก็กินแต่หยวกในนะกล้วยส้ม แต่ว่าน้ำว้านี่หมดดี สดเลยนะครับ อีกแปลงหนึ่งกล้วยส้มเยอะอยู่นะฮะ เขาจะถมที่ จะเอาดินเข้าถมนะต้องรีบตัดเลย วันนี้ไปแค่นี้ก่อนครับผม จบทริปวันเก๊าท์มา <laughs> ตอนบ่ายก็ยังปวดอยู่นะครับนี่ โอเคครับผม จบทริปเพียงเท่านี้ครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ